สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนกับดิฉันสุชาดานิ่มนวล เราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 นาฬิกาและ 18 นาฬิกานะคะ วันนี้ไปเริ่มต้นกันที่ภารกิจของแม่ทัพภาคที่ 2 ค่ะ ได้เปิดยุทธการพิทักษ์ไพลภูผายนเพื่อป้องกันและปราบปรามการลักลอบตัดไม้ในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติภูผายน พื้นที่ป่ารอยต่อ 3 จังหวัดนะคะ และนำประชาชนไปปลูกเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวค่ะ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูผายน อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร พลโทธัญญาเกียรติสาร แม่ทัพภาคที่ 2 ลงพื้นที่ติดตามการแก้ปัญหาลักลอบตัดไม้และทำลายทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผายน สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 10 โดยมีผู้แทนจากจังหวัดสกลนคร นครพนม และมุกดาหารเข้าร่วมประชุม และรายงานความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่า และปัญหาการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า จากนั้นได้ร่วมกันเปิดยุทธการพิทักษ์ไพลภูผายน พร้อมปล่อยชุดเคลื่อนที่เร็ว ส่วนที่กำลังประกอบด้วย ทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง อาสาสมัครชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายน โดยจะออกตรวจพื้นที่ตามแนวเขตป่าทั้งกลางวันและกลางคืน การลาดตระเวนตรวจสอบเส้นทางลำเลียงสิ่งผิดกฎหมาย ตรวจยึดจับกุมผู้บุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผายน บนเนื้อที่ 517,750 ไร่ หรือ 828 ตารางกิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมพื้นที่จังหวัดนครพนม มุกดาหาร และจังหวัดสกลนคร ประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็ว 6 ชุด ชุดละ 15 นายโดยวางแผนส่งเสริมให้มีการเพิ่มพื้นที่ป่าควบคู่ไปกับการปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชน ได้หวงแหนผืนป่าภายในชุมชนและหมู่บ้านของตนเอง ในโอกาสนี้แม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมกับคณะยังได้ร่วมกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม ที่เขตตำบลจันเพ็ญอำเภอเต่างอย ที่นี่เป็นพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมจากการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่า ให้ฟื้นฟูกลับมาเป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญที่อยู่บนเทือกเขาภูพานพร้อมกับเปิดเผยนะคะว่าพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผายนยังมีความอุดมสมบูรณ์เป็นผืนป่าใหญ่ จึงให้หน่วยทหารในพื้นที่ทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำแผนการป้องกันรักษาทรัพยากรป่าไม้และฟื้นฟู เน้นการป้องกันปราบปรามขบวนการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า การบุกรุกพื้นที่ ควบคู่ไปกับการสร้างจิตสำนึกของประชาชน ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลพื้นที่ป่าให้ยั่งยืนอยู่คู่กับชุมชนต่อไป ส่วนเจ้ากรมทหารสื่อสารค่ะได้ไปติดตามการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าค่ายสิรินธรตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีพลโทวสันต์สวนแก้วเจ้ากรมทหารสื่อสารพร้อมคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมศูนย์สื่อสารและสารสนเทศกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าโดยมีพลตรีเกรียงไกรศรีรักษ์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าให้การต้อนรับ โดยเจ้ากรมทหารสื่อสารได้รับฟังการบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานของศูนย์สื่อสารและสารสนเทศกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าและชุดซ่อมบำรุงสิ่งอุปกรณ์สายสื่อสารหน่วยเฉพาะกิจอโนไทยพร้อมกับได้มอบนโยบายและการปฏิบัติงานรวมถึงพบปะให้กำลังใจกำลังพลซึ่งเป็นตัวแทนของกรมการทหารสื่อสารที่มาปฏิบัติงานสนับสนุนหน่วยต่างๆของกองทัพบกโดยขอให้ร่วมแรงร่วมใจปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ตามขีดความสามารถตอบสนองต่อภารกิจของกองทัพบกให้สำเร็จลุล่วงและยังประโยชน์เกิดแก่ประชาชนและประเทศชาติ ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในกองทัพกันค่ะ เริ่มกันที่วัดสะบัวเกลื่อน ตำบลบ้านเกาะ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา กำลังพลจิตอาสาพระราชทานกองพันทหารสื่อสารที่ 22 ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา ร่วมกับประชาชนจิตอาสาพระราชทาน ตำบลบ้านเกาะ ร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์วันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม 2563 รักเอ๋ยรักลูก เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 12 สิงหาคม 2563 โดยได้ร่วมกันตัดแต่งกิ่งไม้ตัดหญ้า ปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาดพื้นที่ภายในบริเวณวัด เพื่อให้เกิดความสะอาดสวยงาม เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสร้างจิตสาธารณะ และความเสียสละต่อการมีส่วนร่วมกับคนในชุมชน ให้มีความเสียสละร่วมกันทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม พัฒนาให้สังคมอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ขณะที่มณฑลทหารบกที่ 36 ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรดำเนินโครงการรณรงค์ตามมาตรการควบคุมโรคติดเชื้อในจังหวัดพิจิตรจัดกำลังพลจิตอาสาร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนจิตอาสาตามมาตรการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 โดยได้ร่วมกันล้างทำความสะอาดและฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อณวัดห้วยพุกวัดสมบูรณ์ธรรมกายารามวัดไดลึกวัดวังว่าวัดเนินชัยศรีตำบลห้วยพุกอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรค่ะ ไปดูภารกิจของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 47 นะคะได้จัดกำลังพลเข้าพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับบุคลากรทางการศึกษาในส่วนของโรงเรียนตาดีกาพร้อมทั้งได้ชี้แจงเกี่ยวกับมาตรการการกำกับดูแลการรักษาความปลอดภัยสถานที่เส้นทางและบุคลากรทางการศึกษาณสถานศึกษาโรงเรียนตาดีกาที่อยู่ในพื้นที่อำเภอยะหาอำเภอกาบังจังหวัดยะลาค่ะนอกจากนี้ยังได้เดินเท้าเข้าไปพบปะพัฒนาสัมพันธ์พี่น้องกับประชาชนในพื้นที่เพื่อสอบถามความเป็นอยู่และแสดงความห่วงใยต่อการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนและยังได้ชี้แจงทำความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ที่หน่วยรับผิดชอบให้กับประชาชนได้รับทราบเพื่อความสงบสุขในชุมชนรวมทั้งให้ความรู้ในการดูแลตนเองในช่วงการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ไข้มาลาเรียและไข้หวัดใหญ่ค่ะ พักสักครู่นะคะช่วงหน้ายังมีภารกิจของกองทัพให้ติดตามกันต่อค่ะ
ในวิกฤตครั้งที่ผ่านมา มีหลายเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เราได้บทเรียนบางอย่าง และทำให้เรารู้ว่า เราละเลยการวางแผนชีวิตมากแค่ไหน และนี่คือ จุดเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อระเบียบทางสังคมและสุขอนามัยของส่วนรวม เปลี่ยนเพื่ออนาคตที่มั่นคง พร้อมแบ่งปันและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ในทุกวิกฤตที่ผ่านมาคือบททดสอบความแข็งแกร่งของเรา มาร่วมสร้างภูมิคุ้มกันของชีวิตด้วยการเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อก้าวไปสู่ ชีวิตวิถีใหม่
กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามโครงการดีๆค่ะของกองทัพบกโดยกรมการทหารช่างได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายและผนึกกำลังร่วมกับประชาชนชาวสวนผึ้งจัดโครงการหนึ่งขึ้นมานะคะที่มีชื่อว่ากองทัพบกอาสาปลูกป่าสร้างฝายสืบสานพระราชปณิธานประจำปี 2563 โครงการนี้นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะรณรงค์ในการปลูกจิตสำนึกและสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ได้ใส่ใจดูแลต้นไม้ให้เจริญเติบโตและก่อความยั่งยืนให้กับระบบนิเวศรวมถึงความสมดุลทางธรรมชาติด้วยติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ป่าไม้ คือของขวัญจากพื้นดิน ให้เรา
ตลอดความยาวของพื้นที่ป่า 120 ไร่ บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านตะโกล่างอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีแห่งนี้ ซึ่งเป็นที่ราชพัสดุที่ประชาชนในพื้นที่ได้ยกคืนให้เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ให้กับประชาชน หน่วยงานราชการในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน โดยพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นภูเขาสลับที่ราบเชิงเขาเล็กน้อย มีป่าโปร่งตามภูเขาในพื้นที่ทั่วไป มีป่าดงดิบเฉพาะตามแนวชายแดน และเป็นต้นกำเนิดต้นน้ำลำธารที่มีหลายสาย โดยในช่วงฤดูฝนจะเกิดอุทกภัยทุกปี เนื่องจากมีพื้นที่ป่าน้อย ไม่สามารถเก็บน้ำได้ ในช่วงฤดูแล้งก็เกิดไฟป่า และพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหาย กองทัพบก โดยกรมการทหารช่าง จึงได้จัดกิจกรรมโครงการกองทัพบกอาสาปลูกป่าสร้างฝาย สืบสานพระราชปณิธาน ร่วมกับประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมทั้งเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ป่าที่เราปลูกเนี่ยก็จะมีหลายระดับนะครับ ทั้งที่เป็นไม้ยืนต้นไม้ขนาดกลาง แล้วก็ไม้ต้นเล็กๆนะครับพุ่มเตี้ยทำให้ดินเนี่ยมีความชุ่มชื้นในทุกระดับนะครับ โดยประชาชนเนี่ยเป็นแกนนำก็จะเห็นว่าพื้นที่อำเภอสวนผึ้งเนี่ยไม่ประสบภัยพิบัติมาติดต่อยาวนานเป็นระยะเวลาหลายปีนะครับ เท่าที่ทราบตั้งแต่ปี 60 เป็นต้นมาเนี่ยไม่เคยปรากฏเรื่องของภัยพิบัติ แล้วก็ถนนขาดสะพานขาดอีกเลยครับ
สำหรับการดำเนินโครงการได้ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนตุลาคม 2559 โดยเป็นการปลูกไม้ยืนต้นประกอบด้วย ต้นพยุง สัก มะค่าโมง มะค่าแต้ ปีบ และรวงผึ้ง ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำพระองค์รัชกาลที่ 10 เพื่อทดแทนป่าไม้เดิมรวม 12,000 ต้น ให้ครอบคลุมพื้นที่อ่างเก็บน้ำบ้านตะโกล่าง ขณะที่ประชาชนในพื้นที่นั้นเป็นอีกหนึ่งพลังสำคัญที่ช่วยในการขับเคลื่อนโครงการให้ประสบผลสำเร็จและพร้อมร่วมกันสืบสานในการเพิ่มพื้นที่ป่าให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์และเพิ่มพื้นที่สีเขียวในชุมชน สร้างความมั่นคงทางทรัพยากรธรรมชาติให้กับทุกชีวิตได้อยู่ร่วมกับป่าอย่างยั่งยืน และได้ส่งต่อให้กับลูกหลานต่อไปในอนาคต
จะตั้งใจว่าจะปณิธานว่าเราจะรักษาป่าในสวนผึ้งนี้ให้ดีที่สุด
เราทุกๆคนที่พลัดถิ่น ที่มาอยู่ในถ้ำหินสวนผึ้ง ก็เป็นคนราชบุรี และก็ภูมิใจ ที่ได้ทำวันนี้
ทั้งหมดนี้คือพลังใจพลังกายที่เกิดจากความร่วมมือของประชาชนกับส่วนราชการในพื้นที่ร่วมกันฟื้นฟูพื้นป่าที่กองทัพบกโดยกรมการทหารช่างจัดโครงการกองทัพบกอาสาปลูกป่าสร้างฝายเพื่อสืบสานพระราชปณิธานเพื่อให้พื้นป่าของบ้านตะโกล่างแห่งนี้ได้กลับมาอุดมสมบูรณ์และมีความยั่งยืนของระบบนิเวศได้มีความสมบูรณ์ด้วยสองมือของชาวอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี นอกจากนี้กรมการทหารช่างยังได้จัดกำลังพลสร้างฝายชะลอน้ำร่วมกับประชาชนในพื้นที่จำนวน 217 ฝาย เพื่อสร้างการขวางทางกั้นลำน้ำขนาดเล็กบริเวณต้นน้ำให้สามารถชะลอการไหลและกักเก็บตะกอนไม่ให้ลงสู่บริเวณลุ่มน้ำตอนล่างช่วยลดความรุนแรงเมื่อเกิดไฟป่าลดการพังทลายของหน้าดินรวมถึงช่วยเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพให้กลายเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำและใช้เป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคของพี่น้องประชาชนให้สามารถสร้างความยั่งยืนกับผืนป่าและชุมชนได้ใช้ประโยชน์ได้มีป่าที่อุดมสมบูรณ์ไว้เป็นแหล่งทรัพยากรอันทรงคุณค่าได้คงอยู่ร่วมกับชุมชนไปตราบนิจนิรันดร์พีชนะชาติดีพัฒนกุลถ่ายภาพอาริสามาดีทีมข่าวทหารททบ 5 รายงาน
อีกหนึ่งโครงการดีๆที่กองทัพบกต้องการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ได้หวงแหนผืนป่าซึ่งเป็นทรัพยากรของประเทศไปด้วยกันนะคะหมดเวลาแล้วกับรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนวันนี้เราลากันไปด้วยบทเพลงทหารแห่งแผ่นดินสวัสดีค่ะ
เกิดมาเพื่อเป็นรั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหาญ จะไม่กลัวยากเย็นจะไม่เกรงภัยพา พิทักษ์แดนดินถิ่นบ้านที่ผูกพัน เกิดมาด้วยมีหัวใจทหาร มั่นในปณิธานที่ใฝ่ฝัน จะให้ชาติดำรงปกป้ององค์